สวัสดีครับผม มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกันกับคนเมืองศรีทางช่องยูทูบไทยสีเกต ชาแนล EP นี้มาเว้าเรื่องราวของสาวน้อยร้อยพันเรื่องราว เป็นมื้อ EP ที่ 2 ของมื้อที่หลายๆ คนต้องลุ้น ตอนเช้าวุ่นวาย ตอนบ่ายตื่นเต้น ตกเย็นสิซึมเศร้าหรือสิดีอกดีใจ มันก็อยู่ที่บุญนำพา วาสนานำช่วยนะครับเนาะ ผมบ่กล่าวถึงเรื่องตัวเลขตัวหยังครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง ผมบ่แม่นคนซื้อเลข บ่แม่นคนเล่นหวย บ่แม่นคนเล่นเบอร์ บ่แม่นคนเล่นการพนัน มื้อแลงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่บ้านกุดประทาย ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้ว อุบลศรีเกษ ศรีเกษอุบลอยู่นี่แหละเนาะครับพี่น้องป้องปาย มาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง EP นี้สิมาเว้าเรื่องราวเกี่ยวกับข้อได้เปรียบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่มีกว่าศิลปินคนอื่นๆ อันไหนที่เป็นข้อได้เปรียบของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ที่มีดี หรือมีเกินกว่าศิลปินคนอื่นๆ นั่นก็คือ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมีต้นทุนของเสียงมากกว่าคนอื่น คนอื่นๆ ร้องเพลง เฮาสิเห็นได้ว่า หลายๆ คนร้องเพลงสู้เสียงดนตรีไม่ได้ แม้แต่ร้องเพลงเพลงเดียวกันก็ตาม ท่วงจังหวะทำนอง บางที หลายๆ คนร้องเพลงลมไม่ถึง เอาเพลงนั้นไม่อยู่กะมี แม้แต่ยืนร้อง แต่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แม้แต่นั่งร้อง เสียงยังดี ยังสม่ำเสมอ นี่ล่ะคือข้อได้เปรียบข้อแรกของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สอง ข้อได้เปรียบสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ความที่มีต้นทุนที่ต่ำตั้งแต่เริ่มต้น เรื่องการร้องเพลง ที่บ่ได้ไปเรียนนำพ่อกอนำครู ที่เป็นแบบแผนตั้งแต่แรกๆ ทางด้านการร้องของกลอนหลอกกลอนลำ ตอนแรกเฮาสิได้ฮู้ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อน ทางด้านหมอร้องหมอลำมาฝึกหัดอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ มาเรียนเอาทีหลัง ดังนั้นเมื่อต้นทุนไม่ค่อยมี การฝึกฝนตัวเอง จึงต้องฝึกฝนมากกว่าคนอื่นๆ คนอื่นๆ อาจจะร้อง 10 เที่ยว 20 เที่ยว แต่สำหรับอุ๋งอิ๋ง ร้องเป็นร้อยเป็นพันเที่ยวในแต่ละเพลง ดังนั้นเสียงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจึงได้เปรียบ หรือจึงได้เปรียบศิลปินคนในวัยเดียวกัน เสียงที่ใช้งานอย่างช่ำชอง เสียงที่ใช้งานอย่างโชกโชน เสียงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่ใช่เสียงที่หวาน เป็นเสียงที่แรง สังเกตบ่ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงหวานไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ทำไมมันกินใจสำหรับคนได้ยินคนได้ฟัง สำหรับศิลปินคนอื่นๆ บางคนบางท่านร้องเสียงเพราะเสียงหวานเสียงออดเสียงอ้อน แต่แม่นหยังคือจั่งขาดอรรถรส แม่นหยังคือจั่งคนว่าร้องหวาน เพราะแต่มันจับใจคนบ่ได้ เนื่องจากว่าเสียงมันค่อย หรือเสียงมันออกมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เว้าง่ายๆ เสียงบ่มีพลัง แล้วเสียงที่ออกมามันไม่เป็นธรรมชาติ ร้องเพื่อหลบเสียงที่ออกมาเต็มๆ ดังนั้นเองเสียงที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องออกมา ในการร้องฝึกฝนในแต่ละเพลง ได้เปรียบคนอื่นๆ คือ ทางด้านความจำหนึ่ง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเช็คเสียงเช็คซาวด์ที่หลังๆ มานี่ เฮาสิเห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงใหม่ๆ ที่เราไม่ค่อยได้ยิน ไม่ค่อยได้ฟัง การร้องหรือโชว์เป็นครั้งแรก เฮาสิได้ยินได้ฟังว่ามันยังไม่สมูทเท่าที่ควร แต่พอได้โชว์สามครั้งขึ้นไป เฮาสิเห็นได้ว่าอีหล่าน้อยจับจุดในเพลงนั้นๆ ได้ แล้วเอาเพลงนั้นๆ อยู่ จึงเป็นศิลปินที่เฉิดฉาย ในขณะที่อยู่บนเวทีมากกว่าใครเพื่อน อยู่ข้างล่างเวทีเป็นเด็กน้อยบ้านๆ ใสๆ ซื่อๆ แต่พอขึ้นเวทีทำไมเป็นราชินีแห่งเวทีนั้นๆ สายตาจับจ้อง ต้องมองอยู่ที่ตัวเธอคนเดียว เพราะความมีสง่า มีราศีอยู่ในตัว EP นี้ฝากต้อนไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแยงนะครับเด้อ สบายดีครับผม